ค่ะ วันนี้เราจะมาดูสมุนไพร
วันนี้นำเสนอรากสามสิบนะคะ ต้นสามสิบ นี่ต้นสามสิบหรือราชินีร้อยผัวนะคะ ร้อยผัวนี่หมายถึง ไม่ได้หมายถึงว่ามีผัวได้ร้อยคนนะคะ หมายถึงว่ากินไปแล้ว มันช่วยในการของคนอยากมีลูก คลอดลูกยังไงก็ยังดูสาวอยู่ อินเดียนิยมมากนะคะ สมุนไพรตัวนี้ เลยมีฉายาราชินีร้อยผัวนะคะ ต้นสามสิบนะคะ มีประโยชน์ตั้งแต่รากใบและผลนะคะ ผลเม็ดมันนะคะ นี่นะคะ สามารถเอาไปแกงเผ็ดกินนะคะ จะมีรสเย็นขมนิดๆนะคะ แกงใส่แกงเผ็ดอร่อยมากค่ะ เราสามารถใช้ทำเป็นอาหารปรุงทางยาได้ สรรพคุณมีเยอะนะคะ ต้นสามสิบ ทั้งช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ ช่วยให้การไหลเวียนของโลหิต รากมันนะคะ ช่วยเรื่องประจำเดือนผิดปกติได้ดีทีเดียว สำหรับคนประจำเดือนผิดปกตินะคะ มันจะช่วยขับฤดู แล้วทำให้เราไม่ปวดท้องนะคะ สามสิบนะคะ สมุนไพรความลับของสาวร้อยผัวหรือความหวังของสตรีใบทองนะคะ คนโบราณเขามักจะปั้นกินเป็นลูกกลอนกับขี้ผึ้งนะคะ เพื่อให้มีลูกง่าย นี่เป็นตำรับยาไทยนะคะ สรรพคุณมากมายใช้รากมันนะคะ ใช้เป็นยาบำรุงกำลังแก้กระษัย ในประเทศอินเดียนิยมใช้กระตุ้นประสาทนะคะ ใช้รากเหง้าผสมขิงป่าและต้นจันแดงผสมเหล้านะคะ แก้วิงเวียน สรรพคุณตัวนี้นะคะ แก้กระษัย แก้อาหารไม่ย่อย แก้ลำไส้ใหญ่ เพิ่มปริมาณอินซูลินในเลือดและตับอ่อน ทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และบำรุงน้ำนม กระตุ้นน้ำนมนะคะ ลดระดับไขมันในเลือด แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ยับยั้งการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจ รักษาอาการผิดปกติต่างๆ ในสตรีหมดประจำเดือนที่มีอาการร้อนวูบวาบ อารมณ์แปรปรวนนะคะ ผิวหนังหยาบกร้าง ตัวนี้จะรักษาได้นะคะ แก้อาการท้องเสีย แก้ไอ แก้ริดสีดวงทวารขับลม วิธีกินนะคะ เราก็เอ๊ะ สรรพคุณเยอะอย่างนี้เราจะกินยังไงนะคะ วิธีกินรากสามสิบนะคะ ต้นใบรากเนี่ย ตัวเนี้ยต้นสามสิบรากมันจะมีประโยชน์มากที่สุด วิธีกินนะคะ เราสามารถนำไปต้มกับน้ำนะคะ ดื่มเป็นยารักษาโรคแก้คอพอกได้ ส่วนผลมันนะคะ ผลรากสามสิบเห็นไหมคะ มีรสเย็นนะคะ เป็นยาแก้พิษไข้ ตัวนี้นะคะ กินแก้พิษนะคะ กินแก้พิษไข้แบบพิษไข้ เป็นหรือว่าเรามีอาการบิดเรื้อรังแก้ได้ค่ะ แต่ประโยชน์เยอะอย่างนี้นะคะ มันก็ต้องระวัง มันมีข้อควรระวังนะคะ ที่บุคคลที่ไม่สมควรกินที่เป็นอันตรายนะคะ คือ คนที่เป็นมะเร็งเต้านมและเนื้องอกในมดมดลูกนะคะ ห้ามกิน รากสามสิบนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ จะไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของมะเร็ง ทำให้เกิดเนื้องอกนะคะ รากสามสิบ ต้นสามสิบ ผลสามสิบนะคะ เราสามารถ ตัวนี้ เป็นยาแผนโบราณนะคะ ซึ่ง เขานิยมใช้กันนะคะในสมัยก่อน คือคนสมัยโบราณเนี่ยเขานิยมรักษาด้วยสมุนไพรทางยา ที่เป็นอาหาร เพราะว่ามันไม่อันตรายนะคะ แล้วมันก็ เป็นอาหารได้ด้วย ไม่มีสารปรุงแต่ง ไม่มีสารเจือปนใดๆทั้งสิ้น เขาก็เลยนิยมใช้นะคะ ปั้นเป็นยาลูกกลอนกินกับขี้ผึ้ง เราสามารถนำรากมันไปตากแห้งได้นะคะ มัดเป็นกำๆแล้วก็ ต้มกินนะคะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เขาว่ามันมีฤทธิ์ทำให้คนปึงปัง ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เขาบอกว่ามันจะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ อันนี้ ยังไม่ทราบนะคะ ว่าได้ผลขนาดไหน แต่ว่าในเรื่องของช่วยสตรีประจำเดือนผิดปกติเนี่ย มี มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าคนที่กินแล้วเนี่ยประจำเดือนที่มีอาการปวดท้องหรือว่าอะไรเนี่ย มันรักษาได้ดีทีเดียว เราก็รู้แล้วนะคะว่า สมุนไพรในบ้านนะคะ ตัวที่สองตัวนี้นะคะ คุณประโยชน์เยอะมากไหน มากแค่ไหนนะคะ ขอจบสมุนไพรตัวที่สองนะคะ ต้นสามสิบ รากสามสิบ และผลสามสิบ เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ